สวัสดีครับ ASP ขอนำคุณผู้ชมมาที่สนามอินทรีจันทรสถิตนะครับชมฟุตบอล M150 แชมเปี้ยนชิพฤดูกาล 2022 ถึง 2023 ครับเกษตรศาสตร์ FC นะครับวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของแกรนด์อันดามันระนองยูไนเต็ดนะครับ ผู้ตัดสินเป่านกหวีดเริ่มเกมการแข่งขันนะครับ เกษตรศาสตร์ มาใน ชุดส้มนะครับ โอกาสนี่ยังน้อยอยู่ทั้งคู่ครับ ชักชัยเปิดเข้ามาได้โหม่งลูกนี้เรียบร้อยไหมครับโอ้โห 1-0 ทันทีเลยครับ โอ้โหจากชาคริตระวันประโคนครับ ทักทายยิงตรงกรอบจังหวะแรกแล้วก็ได้ประตูขึ้นนำ 1-0 เลยครับ
นี่ครับลูกหยอดมาแล้วก็นี่ขึ้นมงตัดหน้าได้ก่อนเลยครับ ชาคริตนวันประโคน 1-0 ครับ ทำให้นาคามรกตครับแหมได้น้ำขึ้นนำนะครับ
เปิดเข้ามาครับพิทักษ์ชัยเสาแรก แล้วหยุดให้ครับบอล คิมฮงแล้วยิงเลยครับแล้วหลุดกรอบออกไปครับ
แม่กลับตัวยิงเลยครับดาวรุ่ง ชาวเกาหลีใต้ นี่ครับจังหวะที่บอลมัน ลักหลุดไปก็นี่ครับพลิกตัวยิงครับ <laughs> จะแย่งกันยิงครับกับณัฐพงศ์ครับ
เปิดไม่ดีครับ โตโต้แทงมาลูกนี้คิมฮงออกมา จะถึงอยู่แล้วคิมฮงแต่ว่าเจอณัฐพงศ์ครับ
ล้มตัวสไลด์กวาดไปได้ก่อนครับจากจังหวะโตโต้เนี่ยครับจิ้มมาแต่กวาดไปได้ก่อนครับ มีน้ำช่วยสไลด์ด้วยครับ
เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกนะครับ ก็เป็นทางเกษตรศาสตร์ FC นะครับที่ออกนำแกรนด์อันดามันระนองยูไนเต็ดอยู่1-0ครับ
ครับ
เอาละครับเจนรงค์จะทันไหม แต่ว่ายังมีสปรินต์มาแย่งครับ ลงไปเขตโทษผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรครับ อ้าวแล้วเนี่ยครับสุดท้าย ผู้เป่าเป็นจุดโทษครับ
โอ้โหโซโมจอครับลูกเมื่อสักครู่นี้เหมือนกับล้มแล้วไปแม่แล้วยังไงครับ จังหวะนี้ครับเจนรงค์ก็เบียดกับโซโมจอครับ เจ้าตัวก็ได้บอลแล้วครับนี่ครับโดนดึงครับในเขตโทษ ก็ลูกนี้แม่ก็ชัดเจนนะครับ
ของจอเนียงเอาครับผู้ตัดสินให้สัญญาณ ของจอเนียงวิ่งเข้ามาแปะลูกนี้เอ้าไม่เข้าครับโอ้โหแล้วเตะทิ้งไปเลยครับโอ้โห
หลงทางแล้วนะครับอนุสิทธิ์เติมมี เล็งไปนะครับ นี่ครับหลงทางไปแล้วครับแต่เสาครับโอ้ยิงแม่นมากครับจะเอาเสียบสามเหลี่ยมครับ
ณัฐพงษ์นี่ไม่ต้องคิดอะไรครับเตะทิ้งไว้ก่อนครับ เตะมุมเข้ามาครับรัน ตามยิงยัดเสาแรก ปัดออกไปครับเกือบเหมือนกันครับลูกยิงลูกนี้ของทาง บุรณาแวครับ เล่นเลยไปแล้วนะครับ บุรหันเปิดมาเสาสองแล้ว สุดท้ายมีตัวหม่งได้นะครับว่าหลุดกรอบออกไป
เล่นเร็วนะครับแล้วก็ บุรหันอัลแวร์ครับ คอสมา นี่ครับโอ้โหได้ขึ้นโมงครับ
ปล่อยขึ้นกลับมาครับทัศนัย บุรหันเปิดมาลูกนี้ก็จะล้ำหน้าหรือเปล่าครับ ไม่ล้ำนะครับจูลี่เข้าเขตโทษจูลี่โอกาสยิงลูกนี้เซฟเอาไว้ได้ครับโอ้โห เป็นเซฟสำคัญเลยของอนุสิทธิ์ เราลุยมาต่อด้วยครับ มองข้างในครับเจนโรแล้วปัดออกไปทีเอาจะสวงซ้ำโอ้โหก็ว้าวอีกครับโอ้โหอักรอมคือมองชงเข้ามาให้สวยแล้วนะครับจูลี่
โอ้สองโอกาสทอง นี่ครับจังหวะนี้ครับสาดมาเจนรงค์ภูผาครับ ได้บอลแล้วก็ตักมาครับแล้วก็มาแล้วเสร็จ ปัดออกมาได้ก่อนนะครับแต่จูดี้เนี่ยมันเลยไปแล้วครับจังหวะที่เลยและนี่ครับจังหวะที่จูดี้หลุดเดี่ยวครับไม่ล้ำหน้าครับ มองเห็นแล้วก็ยิงครับแต่อนุสิทธิ์ครับโอ้โหยัง super save ครับจังหวะนี้
บอลส่วนครับของธนานองของจอเนียงเปิดมาแล้วโฉบมาครับ จูลี่ดึงเอาชัวร์แล้วได้ไหมโอ้โหยิงติดขายิงอีกทีนึงเรียบร้อยครับโอ้โห ได้ยากได้เย็นแต่ได้แล้วครับ
โอ้โห
1-1ครับ
ลูกนี้ คิดว่าน้ำจะเป็นอุปสรรคแล้วนะครับ <laughs> นี่ครับเตะ ไม่ล้ำครับ แล้วบอลก็ถึงจูนี่เนี่ยมีโอกาสนะครับหลายครั้งนะครับนี่ครับ ล็อกหลบ แล้วก็ชิปนิ่มๆเลยครับ ลูกนี้คิดว่าจะ ไม่ได้ยิงนะครับเพราะอนุสรณ์ใจเพชรก็เรียกว่ามาบล็อกไว้ก่อนครับจังหวะแรกนี่ครับ ยิงไปติดครับแต่ก็บอลมันเข้าทางครับแหมพอดีพอดีครับ
แต่ณัฐพงษ์เปิดเข้ามายังมีตัวดักไว้ได้ชันชน ดึง แต่งเขาขวาแล้วยิงลูกนี้ ได้ลุ้นเหมือนกันครับจังหวะนี้ น้ำหนักนี่น่ากลัวเลยนะครับ
นี่ครับโอ้โหกดด้วยขวาครับนี่ครับ แหมอยากเห็นภาพช้าผู้รักษาประตูครับ นี่ครับพุ่งตอนนี้นะครับ <laughs> โอ้โห
จะหนียังไงครับต้องมีเพื่อนมาประคอง ต่อมาจะให้กับโตโต้แต่ว่ายิงเลยครับโอ้โห มีบล็อกนะครับสุดท้ายออกหลังไปนะครับ
หลุดเสาไปนิดเดียวครับ นี่ครับพิทบูแต่งแล้วก็นี่ครับจังหวะก่อนจะยิงครับ ของโตโต้ครับ
แต่ว่าผู้ตัดสินมาเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะครับก็เป็นว่า จบเกมครับเกษตรศาสตร์ FC เสมอกับทางแกรนด์อันดามันระนองยูไนเต็ดไป1-1ครับ
ครับ